มื้อนี้เนาะค่ะก็สิมาเฮ็ดน้ำยาป่ากันเนาะจ้ะตอนนี้กำลังต้มปลาทูเนาะจ้ะ จะต้มแล้วก็สิเอ่อเฮ็ดน้ำยาป่าเนาะค่ะ น้ำยาป่านะคะ นี่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่หั่นไว้นะคะ อันนี้ที่จะจะเอาใส่นะคะพริกนะคะพริกเป็นพริกที่เม็ดใหญ่นะคะพริกเม็ดใหญ่แดงเอามาแช่น้ำไว้หรือจะต้มสุกก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตำ อันนี้คือกระชายนะคะ กระชายก็คือจะทุบๆแล้วจะใส่นะคะ ใครชอบเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยน้ำยาป่านะคะทำง่ายๆ น้ำยาป่าทำง่ายๆ นี่ต้นหอมนะคะ ล้างให้สะอาดนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ วิธีทำทำง่าย ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทุบ กระชายนะคะ ต้มปลาทู ต้มปลาทูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลาทูออกมา เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะตำพริกนะคะ ตำพริก แล้วก็จะใส่ปลาทูลงไปเนี่ยค่ะ ใส่ปลาทูที่เราต้มมาไว้ต้มสุกแล้วนะจ๊ะ เนี่ย แล้วเราก็จะใส่กระชายลงไปในหม้อนะคะ ที่เราทุบเอาไว้ พอเราทำพริกแกง ละเอียดแล้ว เราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะ เนี่ย ค่ะปลาทู เพื่อจะทำเพื่อจะตำให้ละเอียด เนี่ยค่ะ ตำให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ตำให้มันละเอียดกะหม้อก็ ใส่เครื่องไว้แล้วค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่กระชายไปหลายๆเนาะจ้ะเนาะ มักเท่าใดก็ใส่ไปเนาะค่ะ ทีนี้ก็สิใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ น้ำปลา แล้วก็ใส่ เครื่องปรุง ผงนัวเนาะจ้ะ ให้มันแซ่บๆเนาะค่ะ นี่เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สิใส่ ที่เราตำไปเนาะจ้ะเป็น ขนมจีนน้ำยาป่านะคะเราตำ ปลาทูเนาะค่ะน้ำยาปลาทู ผู้ใดสิใส่น้ำยาหยังก็ได้เนาะจ้ะ ผู้ใดสิใส่ปลาหยังก็ได้ ปลาก็คือ ปลาช่อนปลาดุกปลานิ่นก็ใส่ได้เนาะจ้ะแต่อันนี้ต้อง เอ่อหมักปลาทูเนาะค่ะใส่ปลาทูลงไปเดี๋ยวก็สิใส่ปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ปลาร้าลงไปเนาะค่ะ ปลาร้าของเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้เนี่ยล่ะจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไป เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะน้ำยาป่า น้ำยาป่าเฮ็ดง่ายๆค่ะ อืมใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ให้นัวๆเนาะจ้ะ พอใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็ ใส่ผงนัวเนาะจ้ะ ตามด้วย ผงนัวนะคะ ทุกบ้านต้องมีจ้ะผงนัว ใส่ลงไป ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ เดี๋ยวเราชิมเบิ่งก่อนว่า มันจะออกมารสชาติแบบจั่งใด เนี่ยค่ะน้ำยาปลาเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เอ่อ เอาพริกแดงเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะพริกแดงเม็ดใหญ่ๆเนี่ยจ้ะเนี่ย พริกแดงเม็ดใหญ่ๆเนี่ย มาต้มหรือแช่น้ำก็ได้ค่ะ ต้มหรือแช่น้ำก็ได้นะคะแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็เอาปลาทู ตำลงไปด้วยกันค่ะใส่ปลาทูต้มให้สุกก่อนนะคะปลาทูต้มให้สุกพอปลาทูต้มสุกแล้วเราก็ใส่ พริกกับตำพริกให้ละเอียดแล้วก็ใส่ปลาทูลงไป เออเครื่องปรุงก็ไม่ต้อง มากมายค่ะคนชอบอะไรก็ใส่ไปแต่เราชอบกระชายเยอะๆช่วงนี้ก็โควิดนะคะให้กินกระชายเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เหมือนเอ่อบางคนก็ไม่ใส่ข่าตะไคร้แต่เราใส่นะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายลงไปนะคะแล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะคะแล้วก็จะมีผงนัวนะคะมีแค่นี้เองทำไม่ยากค่ะน้ำยาน้ำยาป่าค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะลูกชิ้นแล้วแต่เราชอบนะลักบี้หรืออะไรก็ใส่ลงไปลูกชิ้นปลานะคะต้องเป็นลูกชิ้นปลานะคะ เนี่ยค่ะต้องเป็นลูกชิ้นปลา แค่นี้ก็จะได้น้ำยาป่าอร่อยอร่อยแล้วค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปมันไม่เยอะนะใส่ลงไปเยอะๆก็ได้ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะลงไปลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาลงไป โอ้ยอันนี้ได้หม้อเบ้อเร่อเลยอ่ะ เดี๋ยวเราให้มันเดือดก่อนนะคะมันยังไม่เดือดเนาะใส่ลูกชิ้นไปเยอะแล้ว เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ามันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวชิมก่อน ถ้ามันจืดไป แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ปลาร้าลงไปอีก เนี่ยค่ะปลาร้าอืมใส่ลงไปอีก แล้วก็รอให้มันเดือด เดือดแล้วเราจะหั่นหอมด้วย จะหั่นหอมใส่ ล้างหอมให้สะอาด แล้วก็จะหั่น เดี๋ยวหั่นเลยใส่ หั่นหอมใส่ลงไป รอให้มันเดือดสักพักนะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำยาป่าอร่อยๆแล้วค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ทำไม่ยุ่งยาก ทำบ้านๆค่ะ แต่รสชาติอร่อยมากค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ ทำน้ำยาป่าบ้านๆ แต่อร่อยแซ่บเวอร์นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ต้มปลาทูให้สุก แล้วก็เอาข่าตะไคร้ใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่ลงไป แล้วก็ กระชายนะคะ กระชาย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆลงไปเลยค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะลง เนี่ย แล้วแต่ชอบค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าคนชอบละเอียดก็หั่นหั่นเป็นฝอยนะคะ แต่เราไม่ชอบละเอียดค่ะ เราชอบแบบนี้ เพราะว่ามันกินแล้ว เออ มันดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดด้วย กินสมุนไพรเยอะๆ จะได้ปลอดโควิดด้วยนะจ๊ะ เนี่ย แค่นี้ก็ได้ขนมจีนน้ำยาป่าแซ่บๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวดูชิมก่อนนะ อืม อร่อย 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 เนี่ยค่ะ น้ำยาปลาแซ่บๆอย่างเงี้ยค่ะ กระชายเยอะๆจุๆค่ะ ชอบ ชอบเยอะๆก็ใส่ไปค่ะ เนี่ย ข่า ข่าอ่อนก็ดีนะคะ มันจะได้เคี้ยวกินกลืนได้เลย อย่างตะไคร้ก็เหมือนกัน ตะไคร้อ่อนก็ดีอ่ะ จะได้ เอ่อ เคี้ยวแล้วกินได้เลยอ่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ได้น้ำยาป่า อร่อยๆ โรยด้วย ต้นหอม ทำไม่ยากไม่ยุ่งยากนะคะ ทำน้ำยาป่า ทำง่ายๆ ทำง่ายๆกินแบบบ้านๆ แต่ว่าอร่อย อร่อยมาก แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์ ให้มันเดือดปุ๊บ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 ก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บนึง พอเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สได้แล้ว <coughs> ก็กินได้แล้วค่ะ แค่นี้น้ำยาป่า ง่ายๆ แต่แซ่บเวอร์นะคะ วิธีของเราเอง เราทำของเราเอง ไม่ ไม่ได้ไปตามใคร ทำกินตาม แบบบ้านๆ แต่อร่อย นี่ค่ะอันนี้ก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดนะคะ ตอนนี้กำลังเดือด ให้มันเดือดเดือดปุบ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 ลูกชิ้นเต็มหม้อ <coughs> ลูกชิ้นลักบี้ กะลูกชิ้นกลมๆนะคะ เต็มหม้อค่ะ จุๆค่ะ น้ำยาป่ามื้อนี้เด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะ แค่นี้ละจ้า บายจ้ะ โอ้ น้ำยาป่า วิธีง่ายๆจ้ะ แซ่บๆค่ะเนี่ยน้ำยาเต็มหม้อเนาะค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะมากินกันนะจ๊ะอร่อยอร่อยค่ะ เนี่ย ใส่สามบนเริ่มเลยจุๆเลยจ้าเนี่ยค่ะ ผักตามที่ชอบนะคะถั่วฝักยาวแล้วก็มีแตงด้วยนะจ๊ะมีกระหล่ำปีค่ะหั่นซอยมา แล้วก็มีเอ่อ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลย แซ่บมากเลยค่ะ บ๊ายบาย